ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้ก็มาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะว่า เวลาเพจของเราเงียบเหงา ไม่มีคนมาเยี่ยมเราเลย ทำยังไงดี พี่จุ๋มทำอย่างนี้ค่ะ นะคะ อยากรู้ว่าทำยังไงดีนะคะ ชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาความเงียบเหงานะคะ เพราะตอนนี้ได้ข่าวมาว่าเพื่อนหลายคนบอกว่า Facebook มันปิดความหรูหราฟู่ฟ้านะคะ แต่ว่าเรากระเตื้องให้มันดีขึ้นได้นะคะ โดยอย่างนี้ค่ะ ถ้าน้องขยันนะ เข้าไปในแดชบอร์ดนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างล่างล่าง มันจะมีที่ invite friend นะคะ ที่ในแดชบอร์ดนะคะ เลื่อนลงมาล่าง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  มันจะมีล่างสุดเลยนะคะ มันจะมีคำว่า invite friends เราก็กดเชิญเพื่อนให้ให้ชอบเพจของเราได้สามครั้งในแต่ละครั้งนะคะ แต่แล้วก็พอเราทำอะไรไปทำมาห้านาทีสิบนาทีเราก็เข้ามากดห้านาทีสิบนาทีเราก็เข้ามากดห้านาทีสิบนาทีเราก็เข้ามากดถูกไหมคะ มันก็ได้เยอะนะ ทีนี้อยากรู้ข้อสองไหมคะว่าทำยังไง <laughs> เราก็ต้องไปสร้างปฏิสัมพันธ์นะคะ ไอ้ที่ว่าปฏิสัมพันธ์นี้คือเราก็ไปดูคลิปของคนดังๆนะ เพราะคนดังๆเขาจะมีเพื่อนเยอะนะ เราก็ไปดูกับเพื่อนคนใหม่อ่ะ ที่เขาอยู่ใต้คลิปของคนดังอ่ะ แล้วเราก็ไปกดยินดีกับเขา อย่างเช่น กดหัวเราะ กดชอบ เพราะว่าคนคนส่วนมากเขาจะคอมเมนต์คนดังถูกไหมฮะ แล้วเราก็ไปกดอ่าขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ไปกดคนคนอื่นที่เขาบอกขอบคุณคนคนดังคนเนี้ย เราก็กดชอบ เราก็กดไลค์นะ อะไรก็ว่าไป แล้วก็กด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 ไปสักสักสิบคน <laughs> ทุกครั้งอะนี่การทำแบบเนี้ยนะเราแต่เราก็ดูวิดีโอของคนดังนะให้จบนะ พอเสร็จแล้วคนสิบคนที่เราไปกดไลค์กดชอบอะไรเนี่ยนะ เนี่ยเขาก็จะมาเห็นเพจของเรานะ แล้วเขาก็จะมาดูเองแหละว่าเขาชอบหรือไม่ชอบก็จะมากดตามเราไม่ตามเรานะ อันนี้มันก็เรื่องของเขานะ เราไม่ได้ไปสนใจแต่เรากดกดสิบคนน่ะ เข้าไปดูวิดีโอของใครก็ดูกดสิบคนน่ะนะคะ แล้ววิธีที่สามนะ อันนี้เราไปตามดูเพื่อนเลย เข้าไปเจาะลึกเลยค่ะนะคะ ไปไปดูวิดีโอของเพื่อนคนใหม่เลยนะ สมมติเราไปดูตรงที่มันช่องที่มันเป็นเหมือนช่องโทรทัศน์นะฮะ ตรงขวาตรงตรงซ้ายมือของเพจของเราเน่ะ เข้าไปกดดูนะคะมันจะมีคนใหม่ที่เราไม่เคยรู้จักเนี่ย เราก็ไปกดดูคลิปเขาจนจบ เสร็จแล้วเราก็กดชอบวิดีโอนะคะ แล้วเสร็จแล้ว มันจะเปิดค่ามองเห็น ถ้าเขามีเพื่อนเยอะด้วย ถึงเขาจะไม่ใช่เพจดัง แต่ถ้าเขามีเพื่อนเยอะ เราก็ไปกดชอบชอบชอบเพื่อนของเขาด้วยนะทำอย่างเงี้ย แล้วมันจะไม่ตามมากลับมาหาเราให้มันรู้ไปสินะคะ ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ พี่จุ๋มก็มาบอก ง่ายๆนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะนะคะสำหรับคนที่ให้หัวใจคนที่คลิกคอมเมนต์นะคะ คลิกไลค์คลิกแชร์ ขอบพระคุณค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ จะเอาปัญหามาช่วยแก้ให้ค่ะ